ก่อนที่ท่านจะไปฟังดวงชะตาชีวิตของท่านนะครับ อาจารย์ขอฝากไว้ครับ ในเรื่องเกี่ยวกับการเขียนแผ่นมงคลชะตาชีวิตนะครับ แผ่นมงคลชะตาชีวิตคือการที่อาจารย์นะครับจะเขียนดวงชะตาชีวิตของคุณนะครับ ไว้ที่แผ่นนี้นะครับ ซึ่งจะล้อมรอบด้วยดาวที่มีตำแหน่งโดดเด่นตามหลักของโหราศาสตร์ไทยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นดาวเกษตรมหาจักรมหาอุดราชาโชคนะครับ เป็นตำแหน่งที่เสริมมงคลต่อตัวของท่านเองครับ สามารถที่จะนำแผ่นนะครับมงคลชะตานะครับ บูชานะครับ ไว้ที่นะฮะหิ้งพระนะครับผมใต้ฐานพระพุทธรูปนะครับ หรือนะครับใส่กรอบบูชาได้นะครับ ใครสนใจนะครับให้อาจารย์เขียนแผ่นมงคลชะตาชีวิตนะครับ เพียงแผ่นละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทครับ ใครที่สนใจนะครับที่จะบูชาดวงชะตาชีวิตของตัวคุณเองนะครับ สามารถที่จะสอบถามได้ที่ ไลน์ แอส ไอ horomaster ครับ สวัสดีครับ คนที่เกิดนักษัตริย์ฉลูนะครับ ประจำช่วงเดือนตุลาคมปี สองห้าหกสาม นะครับ แนวโน้มของการดำเนินชีวิตของคุณในช่วงนี้นะฮะ จะเป็นอย่างไรบ้าง เดี๋ยวผมจะบอกกล่าวให้คุณฟังกันนะครับ เอาละฮะ พื้นฐานดวงในช่วงจังหวะตอนนี้ครับ ถือว่าเป็นช่วงของจุดของการริเริ่มเริ่มต้นนะครับ การเปลี่ยนแปลงอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นนะครับ บางคนบอกอาจารย์นะ อยากที่จะเปลี่ยนแปลงในเรื่องเกี่ยวข้องกับการงาน อาจารย์อยากเปลี่ยนแปลงนะครับ ในเรื่องเกี่ยวกับอะไรครับ ที่อยู่อาศัยนะครับ พื้นฐานดวงเนี่ยนะฮะ ในห้วงระยะเวลาณปัจจุบันนี้นะถือว่าเป็นมุมที่ค่อนข้างที่จะโอเคนะครับ ในเรื่องเกี่ยวกับจุดของการเปลี่ยนแปลงอะไรใหม่ๆ เพิ่มเติมได้ในช่วงปัจจุบันนี้นะครับ ถ้าเรามองครับในหลักของโหราศาสตร์แล้วนะ ตำแหน่งในเรื่องเกี่ยวข้องกับเซนส์นะสัมผัสนะฮะที่ดีนะการคาดคะเนในเรื่องเกี่ยวข้องกับปัญหา และแก้ไขปัญหาต่างๆเหล่านั้นมีผลที่ดีในช่วงปัจจุบันนี้นะครับ พื้นฐานดวงในช่วงจังหวะตอนนี้ครับ ดวงแบบนี้เนี่ยเป็นดวงช่วงของการเดจาวูนะ การทำบุญอธิษฐานจิตนะครับ ขอพร เรื่องที่มันเป็นเรื่องยากนะครับ เดี๋ยวมันจะมีช่องทางหรือมีแนวโน้มในเรื่องเกี่ยวข้องกับทางออกกลับกลายเป็นเรื่องง่ายนะครับ ในช่วงปัจจุบันนี้อย่างแน่นอนครับ อาจารย์ผู้ขอการันตีครับ บางคนนั้นนะฮะอาจจะได้นะสิ่งศักดิ์สิทธิ์พระเครื่องนะของกำนันนะฮะอะไรแบบนะเดจาวูเข้ามาในชีวิตในช่วงปัจจุบันนี้นะได้ด้วยนะครับผมตามนี้นะ เจาะลึกเนี่ยถ้าเรามองนะฮะไปในเรื่องเกี่ยวข้องกับการงานครับ พื้นฐานดวงเนี่ยในห้วงจังหวะตอนนี้เนี่ยมันเป็นจุดนะฮะในเรื่องเกี่ยวข้องกับจบนะอะไรบางอย่างเพื่อเริ่มต้นในเรื่องเกี่ยวข้องกับงานใหม่ๆ หรืองานเก่าก็ได้เกิดขึ้น บางคนบอกงานเก่านะงานปัจจุบันเนี่ยนะยังเหนื่อยอยู่เลย อาจจะต้องไปสะสางในเรื่องเกี่ยวข้องกับงานเก่าๆด้วย แต่ พอมันสะสางเสร็จปุ๊บหรือบางคนนั้นเริ่มต้นอะไรใหม่ๆปุ๊บเนี่ยนะครับสิ่งนั้นจะเป็นสิ่งที่ดีนะฮะตอบแทนกลับมาหาคุณในชั่วโมงในภาวะของปัจจุบันนี้อย่างแน่นอนครับอาจารย์ผู้ขอการันตีครับตรงจุดนี้ครับมันก็จะส่งผลในเรื่องเกี่ยวข้องกับรายได้นะฮะที่มีเข้ามาค่อนข้างที่จะดีทีเดียวเชียวสำหรับคนที่เกิดนักษัตริย์นี้นะครับนะเกณฑ์ในเรื่องเกี่ยวกับการจับจ่ายใช้สอยของคุณในช่วงนี้ถือว่าค่อนข้างที่จะลงตัวนะครับมีมุมในเรื่องเกี่ยวข้องกับความมั่นคงในเรื่องเกี่ยวกับการเงินการทองที่เพิ่มเติมขึ้นด้วยในช่วงปัจจุบันนี้ใครที่เป็นหนี้เป็นสินนะฮะก่อนหน้านี้ก็จะมีช่องทางในเรื่องเกี่ยวข้องกับรายได้นะฮะนะเข้ามาเพื่อนะลดทอนในเรื่องเกี่ยวกับหนี้ที่มีก่อนหน้านี้ได้อย่างแน่นอนครับส่วนเรื่องของชีวิตส่วนตัวล่ะเป็นอย่างไรบ้างในพื้นฐานดวงชะตาชีวิตแล้วเนี่ยนะครับดาวตัวแทนนะในเรื่องเกี่ยวข้องกับความรักแบบนี้มันอยู่ในมุมอับในดวงนี้นะแปลว่า ดวงชะตาชีวิตเนี้ยนะฮะ จะทำอะไรก็ตามทีนะให้ใจนะให้เวลากับความรักนะฮะในช่วงนี้น้อยไปนิดหนึ่งหรือพื้นฐานดวงในช่วงนี้ยังไม่ค่อยที่จะทุ่มเทจิตใจไปในเรื่องเกี่ยวข้องกับความรักเท่าที่ควร อยู่ในหลายแพลตฟอร์มเช่นเป็นคนโสดอยู่จะจีบใครสักคนหนึ่งนะอยากให้เขารักเราแต่เราก็ทำตัวไม่ค่อยที่จะรักเขาเท่าที่ควรอะไรแบบนี้มีแฟนอยู่นะเกณฑ์ที่จะแบบว่าโรแมนติกอีโรติกในช่วงนี้ค่อนข้างที่จะมีปัญหาอะไรอย่างนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นในพื้นฐานดวงในขณะนี้จะต้องเติมเต็มในเรื่องเกี่ยวกับความรักให้มากขึ้นมากกว่านี้จะเป็นการดีนะครับแต่นี่แหละคือส่วนหนึ่งของคำพยากรณ์ใครที่อยากที่จะนะฮะ นะติดต่อ สอบถามนะฮะกับอาจารย์ภู่นะฮะเป็นการส่วนตัวนะครับก็สามารถที่จะสอบถามมาได้ที่ ไลน์ แอท ไซน์ horomaster นะครับมีคำตอบแบบการันตีอย่างแน่นอนครับ